สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาผ่าดวงชะตาของผู้ที่เกิด วันอาทิตย์ประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ลักษณะทั่วไปแล้วของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะครับท่านจะรู้สึกว่าท่านมีอำนาจมีจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แต่ คุณก็อ่อนแอในด้านของความรักคือส่วนใหญ่แล้วไม่มีเรื่องอะไรที่จะทำให้คน ผู้เกิดวันอาทิตย์นี่นะครับอ่อนแอเสียใจไปได้นอกจากเรื่องรักๆใคร่ๆนะเรื่องพวกนี้ทำให้คุณอ่อนแอ ช่วงนี้ทำอะไรนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการส่วนใหญ่ท่านจะต้องลงมือทำด้วยตนเอง นะครับท่านจะชอบอยู่โลกแห่งการทำงานชอบปรัชญานะครับชอบ ใช้เหตุผลในการทำงานการพูดคุยเจรจานะครับ ท่านจะทำฝันผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะทำฝันของตัวเองให้สำเร็จเป้าหมายให้สำเร็จให้เป็นจริงได้ด้วยลำแข้งของตนเอง ด้วยวิธีการที่แปลกๆใหม่ๆไม่เหมือนคนอื่นเขาหรอกนะครับเพราะที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะครับ ท่านเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คิดเร็ว นะครับทำอะไรก็มีความโดดเด่นแต่เพราะความโดดเด่นมันอาจจะนำมาซึ่งความอิจฉาริษยาในหมู่เพื่อนร่วมงานทำให้เกิดศัตรูเกิดอุปสรรคขึ้นมาได้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ซึ่งเราจะมาเจาะดวงชะตาด้านแรกก็คือด้านการงาน การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับท่านมีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ใหม่ ซึ่ง การเปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของท่านนะครับที่ทำมามันจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของท่านบางคนอาจแค่ย้ายโต๊ะทำงานจัดระเบียบที่ทำงานใหม่ บางคนอาจจะได้ย้ายที่ทำงานเปลี่ยนงานไปเลย นะครับซึ่งผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ตลอดเดือนกันยาท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานตลอดเวลาแต่ท่านก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนคอยช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการงานคู่ครอง คนรักหรือเพศตรงข้ามหุ้นส่วนของท่านนะเขาจะ ช่วยเหลือให้งานการของท่านประสบความสำเร็จ หรือหากท่านมีโอกาสนะหากท่านมีโอกาสได้ทำงานที่สำคัญท่านจงรีบไขว่คว้าแล้วก็วางแผนการทำงานให้ดีๆเพราะเมื่อท่านทำสำเร็จแล้วจะทำให้ท่านได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับสำหรับ ด้านที่1การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านที่2คือการเงิน นะครับการเงินถือว่ามีความคล่องตัวมีความมั่นคงนะครับการเงินส่วนใหญ่เกิดจากความขยันหมั่นเพียรของท่านเองเกิดจากการลงมือทำของท่านเองจะทำให้ท่านมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีเงินเก็บเงินฝากมากขึ้น นะครับการเงินส่วนใหญ่ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับได้มาจากการติดต่อสื่อสารค้าขายประกอบธุรกิจ การเดินทางมักทำให้ เกิดรายได้ ได้ประโยชน์จากการเงินนะครับ ได้ประโยชน์ทางการเงินจากการเข้าสังคม มีเกณฑ์ถูกรางวัล ประสบความสำเร็จในด้านการเงิน ได้รับโชคลาภจากการประสานงานการติดต่อสื่อสารประสานงานจะทำให้ท่านได้รับโชคลาภ คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะครับ ยิ่งเดินทางยิ่งรวย นะครับ อันนี้คือด้านที่2ด้านการเงิน ส่วนในด้านของความรัก นะครับ ด้านที่3ด้านความรัก ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนกันยายนนี้ ไม่มีเรื่องอื่นที่จะทำให้คุณปวดหัวได้ นอกจากเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ ก่อนที่คุณจะตกลงปรงใจ แต่งงานหรือคบกันนี่ ท่านต้องคิดให้ดี ศึกษาเรียนรู้กันไปให้มากที่สุดนะให้ได้มากที่สุด เพราะถ้าคุณตกลงปรงใจไปแล้ว มันก็ยากที่จะมาแก้ไขได้ หรืออาจจะทำให้ท่านเกิดความเสียใจในภายหลังได้นะครับ คนโสดช่วงนี้คุณจะอยู่ในโลกแห่งการทำงาน การพบรักของคุณก็จะได้เจอจากการทำงานนะครับ การติดต่อสื่อสารประสานงานนะครับ จากการทำงานของคุณเองนะครับ คนโสดนะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวมีโอกาสที่จะได้ทำงานกับคู่ครองหรือคนรักได้ทำธุรกิจร่วมกัน อันนี้คือดวงโดยทั่วไปของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนกันยายน 2563 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนกันยายน 2563 จงมีความสุขเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไป ขอบคุณและสวัสดี